บ่าวเชียงคานเนาะพอดี นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่พอดีเจ้าของร้านมันว่า หลักกิโลออกเลขถึงมาสองงวดแล้วครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานเลยมาเบิ่งครับพี่น้อง พอดีเพิ่นถือเพิ่นก็มาเลี้ยงน้ำแดงครับพี่น้องครับเลี้ยงน้ำแดงเนาะ วันหนึงออกหาสามครับพี่น้องหาสามเนาะ เพิ่นถือเพิ่นว่า เพิ่นเลยมาเลี้ยงน้ำแดงครับพี่น้องเนาะนี่ครับพี่น้องอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้เป็นสองหกสองหกนี่ งวดก่อนมันออกหกสองเนาะ ออกหกสอง ข้างล่างก็ ออกงวดนี้อีกหาสามออกทั้งกลับครับพี่น้องว้า หลักกิโลนี่คือไฮเลขแม่นเถอะ ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างที่เหลือเนาะ ที่ยังบ่ทันออกครับพี่น้อง ข้างที่ยังบ่ทันออกนี่ สองหกกับสามห้าออกไปแล้วครับพี่น้อง เออสองหกกับสามห้าออกไปแล้ว เพิ่นถือบ่หลายครับพี่น้องเพิ่นก็ได้มาเลี้ยงน้ำแดงเนาะ พอดีผมเองบ่าวสิงคานก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นบอกให้ฟังครับพี่น้อง เพิ่นว่า เลขหลักกิโล เพิ่นก็สิฝันเกี่ยวนิดหน่อยครับพี่น้องเพิ่นเลยมาเบิ่งเนาะ พอมาเบิ่งมันก็เห็นหาสามสามห้านี่ล่ะสามห้า เพิ่นเลยซื้อกลับไปกลับมามันถือบ่หลายเพิ่นว่า เพิ่นเลย เว้าให้ฟังครับมื้อนึงไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านเพิ่นเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังพี่น้อง ผมเองบ่าวสิงคานก็เลยมาเบิ่งเนาะ เพิ่นก็ได้มาเลี้ยงน้ำแดงครับพี่น้อง นี่สองศูนย์เจ็ดเก้าเป็น เป็นรหัสถนนเนาะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวให้เบิ่งด่านหนึ่งยังบ่ทันออกครับพี่น้องด่านนี้เนาะ นี่ด่านนี้เป็นโอ้เลขสวย เลขสวยครับพี่น้องสีขอแปด สุรินทร์สี่สองครับพี่น้อง แปดสี่สองนี่เลขงามแห้งเลยพี่น้องนี่เออเลขสวยแห้ง แปดสี่สอง ครับพี่น้อง ด่านนี้ยังไม่ทันออกครับด่านผลออกมาแล้ว ด่านนาก็ออกไปแล้วพี่น้องพอดีกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เล่าให้ฟังผมเองบ่ซึ่งขั้นเลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณนะพี่น้องเป็นแนวทางการเฮ็ดคลิปซื่อๆเด้อ เป็นแนวทางครับพี่น้องพอดีเพิ่นบอกให้ฟังผมเองบ่าวซึ่งขั้นก็เลย มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้องครับ เอ่อเฮ็ดคลิปเป็นแนวทางซื่อๆเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วพิจารณาญาณเอา ว่าการเฮ็ดคลิปเนาะ เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเบิ่งแล้วก็พิจารณาเนาะ ว่า จังไดเนาะมันมักก็เอาบ่มักก็อย่าเอาเนาะเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆครับพี่น้องเฮ็ดทำคลิปเป็นแนวทาง ด้านนี้ก็ออกไปแล้วนะครับ ด้านนี้ก็สองหก สามห้าออกไปแล้วครับ เหลือเหลือด้านนี้ครับพี่น้องด่านหนึ่งเนาะ เอาด่านหนึ่งเดี๋ยวไพ่เบิ่งอีกรอบหนึงครับพี่น้องครับ อ่าพาเบิ่งอีกรอบหนึงเนาะ นี่รอบนี้ครับนี่ เหลือ แปดสี่สองครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเด้อพี่น้องเป็นแนวทางครับพี่น้องเฮ็ดคลิปเป็นแนวทางเพราะว่างวดหนึงมันถือครับ เพิ่นฝันเกี่ยวมันก็เสือเอาหาสามสามหาถือจ้อย เพิ่นก็มาเลี้ยงน้ำแดงเนาะผมเองบ่าวสิงคานเฮ็ดคลิปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเด้อพี่น้องเป็นแนวทางการเฮ็ดคลิปเนาะ ผมเองบ่าวสิงคานขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมบ่าวสิงคานครับผม ผมเองก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ